เสพข่าวเล่าเรื่องตอนวัดร้างหนองเตา ตำนานลี้ลับแห่งจอมทอง ที่จอมทองเชียงใหม่มีวัดเก่าแก่อายุนับร้อยปี ปัจจุบันไม่มีพระ ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่สัญญาณมือถือ ที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าวัดร้างหนองเตา บางคนบอกว่ามันคือดินแดนต้องห้าม บางคนกล้าเรียกชื่อดังๆเพื่อท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ใครก็ตามที่ไปเยือนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเงียบ จนได้ยินเสียงของอะไรบางอย่าง วัดร้างหนองเตาตั้งอยู่ริมน้ำแม่กลาง จุดบรรจบกับแม่น้ำปิง เชื่อกันว่าวัดนี้สร้างขึ้นมากกว่า 100 ปี เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป น้ำหลาก บ่อน้ำแห้ง วัดเริ่มผุพัง พระย้ายออก ผู้คนเลิกรื้อฟื้น เหลือเพียงแค่ซากวิหารกำแพงศิลา และร่องรอยของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตำนานผีกะคลั่ง กลางค่ำคืน ผู้กล้าหลายคนเดินทางเข้าไปในซากวิหาร บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อ บางคนเจอเงาดำวิ่งผ่านหน้ากล้อง และบางคนไม่พูดอะไรอีกเลยหลังจากกลับออกมา คนท้องถิ่นเรียกสิ่งนี้ว่า ผีกะคลั่ง ผีที่ไม่ชอบให้ใครมาท้าทาย มองหน้าหรือส่งเสียงดัง เสียงกระซิบอาจไม่ใช่เสียงลมก็ได้ พญานาคกับบ่อน้ำลึก ใกล้โบสถ์มีบ่อน้ำลึกที่คนรุ่นเก่าห้ามเข้าใกล้ ยามพลบค่ำ ตำนานเล่าว่าพญานาคผู้คุ้มครองวัดจะออกจากบ่อน้ำมาเพ่งดูผู้บุกรุก มีชายผู้หนึ่งเคยไปตักน้ำในตอนดึก วันรุ่งขึ้นกลายเป็นไข้ เพ้อหาพญานาค เมื่อพาไปขอขมาที่บ่อน้ำ อาการเพ้อจึงลดลง ผีเงือกในลำน้ำแม่กลาง ริมลำน้ำแม่กลาง มีคนเห็นเงาผู้หญิงผมยาว ครึ่งตัวเป็นมนุษย์ ครึ่งล่างเป็นปลา ผู้เฒ่าเล่าว่า ถ้าคุณตกปลาในคืนเดือนดับ เธอจะโบกมือเรียกคุณ แต่ถ้าคุณเดินเข้าไป คุณจะไม่ได้กลับออกมา เสียงหายใจในวิหารร้าง บางคนบอกว่าเพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆ ก็ได้ยินเสียงหายใจอยู่ข้างหู ไม่มีใครอยู่ใกล้ ไม่มีลม ไม่มีต้นไม้ กล้องถ่ายติดเงาคล้ายเงาคนที่ยืนอยู่ตรงบันได เมื่อย้อนดูฟุตเทจ ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย วัดร้างหนองเตายังไม่มีใครตอบได้ว่าสิ่งที่นั่นคืออะไร แค่เสียง แค่เงา หรืออะไรมากกว่านั้น ถ้าคุณมีประสบการณ์ลี้ลับ หรือสถานที่ที่น่าสนใจในเชียงใหม่ ส่งมาหาเรา แล้วเราจะมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่ติดตามเสพข่าวเล่าเรื่อง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ